ติดตามทั่วไปทำคลิปทำอะไรมันก็เลยเลขสองมาแรงแต่ว่าพูดถึงเพลงมันก็หนึ่งมาแรงอยู่แล้ว
คือที่บอกว่าไม่ คือตัวเพลงที่เป็นเนื้อหา
แล้วอันดับหนึ่งของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วย
อ๋อเหรอ
ติดอยู่2-3 สัปดาห์มั้ง3 สัปดาห์
อ๋อถูกต้องอ๋อถูกต้องยังจำได้ใช่ไหม
ผมบอกว่าผมอยากจะมามาก อยากจะมาขอบคุณแต่ว่าด้วย
ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวมาทวงว่าจำฉันได้หรือเปล่า
งานเรา ครับ
เขินเขิน เพราะว่าช่วงนั้นอ่ะถึงบอกไงคะว่าเฮ้ยโจเยาวรินทร์นี่ไงที่พวกเราอ่ะสัมภาษณ์เขามาตลอดตลอดอ่ะ
ครับ
แล้วเรามองไปเห็นเขาบนเส้นทางที่เขาโหยิ่งฟัง story คุณเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูนะการที่คนคนหนึ่งเขากว่าจะประสบความสำเร็จได้มันต้องใช้เวลาจริงๆแล้วก็อดทนจน
ครับ
กราบสวัสดีครับเจ๊แต๋วครับ สวัสดีครับ
ว่าไดจ้าจอดรถไว้ข้างนั้นเห็นอยู่คือว่าไปจอดไว้หลังพุ่น
เอาบ่
เออคือไปจอดไว้ข้างหลังพุ่น
บ่ฮู้แหล้ว
เนี่ยหลังยุ่นมาพิมพ์กับเสียบไฟนอนอยู่ในรถพุ่น
บ่
แม่น
ป๊าดเสียบไฟนอนในรถพร้อม
เอา
ผ่านอยู่ล่ะ
อันนี้แม่อยู่นี่แม่นี่แม่หลังเต็นท์ไอ้เปียกนี่แม่ หลังเต็นท์แม่ปีนี่แม่
มันมีหม้องจอดอยู่แม่นบ่
นี่บ่อึดอยากเธอไปซองมึงไปรถเธอไปง่ายมาไปตอนนี้
เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อน หาหม้องจอดครับ หาเบิ่งหม้องจอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไสน้อครับ หม้องจอดสวัสดีครับผมสวัสดีครับ หม้องจอดเหลือบ่น้อ จอง จองครับ จองหม้องนี้จองเด้อ ยินอยู่บ่ ฮะ คนป่วย ไปจั่งใด ปานนั้นว่ามื้อนี้สิขึ้นได้ ไปห่าวด่องๆมื้อวานเรียบร้อย ยกโป้อีก กินยาแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่ บ่ข้าวแลงนี่แม่นี่ มันสิค่ำแล้วนี่ เพราะว่า เออไอ้บ่กวนล่ะไปนอนนอน เป็นไงครับน้องชายผม เรียบร้อยครับ หาด่องๆเมื่อวาน มื้อนี้หงอยจ่อยมอย เดี๋ยวสิเอารถมาจอดพี่นะครับ เอารถมาจอดข้างหลังดีกว่านะครับ หม้องจอดบักหลายเลย ครับหาหม้องจอดนะครับบัดนี้ เพื่อความสะดวกในการเดินทางของเรานะครับ นี่ครับ ฮึบ เนี่ย ฮึบฮึบ ชึบ ตั้งได้บ่ละกล้องบัดนี้ หมุนกล้องใหม่ก่อนบัดนี้ โอ้ยเนาะ กล้องผมก็ได้ พอได้หัวได้ม่วนนำกันนะครับพี่น้องครับ เนี่ยผมเอากุญแจรถไปใส่บัดดิ เราก็จะ ไปหาที่จอดรถนะครับ นี่ตรงนี้ละจอดได้ ตรงนี้นะครับ ครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นรถพี่เปา ถ้ามันต่ำมันก็จะดังเติง หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นี่แหละ ฮึบ ฮึบ จอดข้างกันเลยครับ เพื่อความสะดวก น้องชายผมก็นอนอากลากอยู่ในรถพุ่นแหละครับ <coughs> อันนี้ผมก็สิไปนะครับบัดนี้ ไปต่อไม่รอเลยนะครับ อื้อหือผู้ใดขัวพริกนอกบัดนี้ จามเบิดแท้ครับบัดนี้ โอ้ย โอ้ยพ่อผู้ใดขัวพริกพ่อ สวัสดีครับพ่อครับ
เอาผู้ใดออกมาเร็วๆออกมา
มา
แป๊บนึงครับเอาอีกลงเลยครับหนึ่งสองสาม ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พี่น้องตื่นเต้นมากน้องคง สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดคุย เดี๋ยวเมื่อกี้pause ไว้ที่บอส บอสจ๋า บอสเล่าให้เราฟังสักนิดสิบอสไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งได้ที่ไหนยังไง
คือศิลปินคนนี้ ผมจะพูดอยู่สม่ำเสมอว่า เรื่องคน ให้เราเจอ แล้วก็ส่งเราไปเจอเขา ผมว่าเจอ เริ่มต้น
ครับ
แล้วก็คือเราได้วางสคริปต์แล้วอย่างเงี้ย
ฟุกถือไว้ให้อีกมือหนึ่ง ถือไว้ให้พี่เพิ่นมือหนึ่ง
พอศิลปินเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ต้องหาเงินมาทดแทน
เปลี่ยน ลงน้ำคลิป
เราก็เลยประกาศทาง Facebook ทาง YouTube ว่า รับสมัครศิลปินที่จะมาสมทบบนเวทีสาวน้อย แล้วทักมาหลายคนมาก
ก็ไปเตะตาเด็กผู้หญิงคน
แต่ยังไม่เจอ
ได้
อ๋อยังไม่เจอ
ทักมาสมัคร แต่เราก็เจอคนอื่นเรื่อยๆมันธรรมดาแต่ว่าก็คือ
แต่งเองก่อนได้บ่
ลูกเขาทักมาเป็นเกือบเดือนแล้วเป็น2 สัปดาห์ประมาณ2 สัปดาห์แต่เราไม่เจอเพราะว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
คนทักเยอะหรือเปล่า
Facebook มันจะอยู่แชทมันจะอยู่ในที่สแปม
ถ้าไม่เป็นเพื่อนกัน
นะครับ
อะไรมันจะอยู่ลึก
กำลังสัมภาษณ์นะครับ
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่เห็น
ๆผมก็เลยเลื่อนไปเจอแล้วก็วันนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ